สวัสดีค่ะหญิงค่ะที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Ford สาขาพระประแดงนะคะ วันนี้ค่ะหญิงพาชม Ford Everest นะคะ รุ่นนี้จะมีรุ่นนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ Sport นะคะ สี่คูณสอง เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดค่ะ มาพร้อมกับตัวแพ็กเกจเสริมนะคะ เป็นแพ็กเกจ B นะคะ ราคาจำหน่ายพร้อมแพ็กเกจเสริมนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ รถจะเป็นสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ คันนี้เทอร์โบเดี่ยวนะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คันนี้จัดไปเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด พร้อมกับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์แบบนี้นะคะเดี๋ยวหญิงพาชมกันว่าคันนี้มีออปชันอะไรบ้าง แล้วก็หญิงตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปพร้อมไปชมพร้อมกันเลยค่ะ มาค่ะ เริ่มชมกันเลยนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวไฟหน้าของเขาจะเป็น แอล อี ดี แบบ reflector นะ มีไฟวิ่งกลางวัน แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ รูปทรงจะเป็นตัว C-Clamp แบบนี้เลย แล้วก็ด้านล่างเนี่ยยังได้ในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ด้วยนะคะ มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ฝากระโปรงหน้ารถนะคะ มีอะคริลิกติดฝากระโปรงนะคะ เขียนคำว่า Everest สีดำแบบนี้นะ เป็นรุ่นที่มีอะคริลิกมาจากโรงงานนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่ออกจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตค่ะ สีของเขาจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ แล้วก็โลโก้ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินตัดขอบด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ รุ่นที่เราซื้อแพ็กเกจเสริมนะคะ ของเขาจะได้ในส่วนของกล้องหน้าแบบนี้นะคะ มีที่ฉีดน้ำทำความสะอาดกล้องด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหน้านะคะ ตัวสเกิร์ตหน้าเนี่ยหญิงใส่เป็นสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ ลูกค้า request ขอเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ หญิงจัดให้แบบนี้เลยนะคะ จะได้เข้ากับตัวกระจังหน้าของเรานะ เลือกใช้เป็นสีดำเงาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะ สี่ จุดนะคะสำหรับรุ่นที่มีแพ็กเกจเสริมค่ะ ด้านล่างนะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างเนี่ยของเขาจะมีสติกเกอร์ติดเขียนคำว่าวิกเตอร์สวยๆแบบนี้นะ สติกเกอร์เนี่ยจะเป็นสีเงินนะคะ รุ่นนี้เนี่ยมีหูลากจูงให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดสองข้างนะ ตรงนี้นะสำหรับตัว Everest Sport นะคะ ระบบความปลอดภัยด้านหน้านะคะ ที่เราซื้อแพ็กเกจเสริมเนี่ยยังได้ในส่วนของเตือนกันชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติ พร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนนะคะ มีให้ครบเลยนะสำหรับตัวแพ็กเกจเสริมค่ะ ด้านข้างค่ะ ติดเพิ่มเป็นซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สวยเท่แบบนี้เลยนะ พอเราติดตัวชุดแต่งสีดำกับรถคันสีน้ำเงินเนี่ย คือมันแบบตัดกันอย่างสวยงามเลยนะ ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ได้ขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางของเขาจะเป็น สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กเนี่ยจะได้เป็นสีดำเงานะคะ โอเค ด้านข้างสีสีดำด้านตัดด้วยสีดำเงานะนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างของเขาปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ กระจกมองข้างสีดำเงาค่ะ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาสำหรับตัวที่มีแพ็กเกจเสริมนะคะ ได้ไฟส่องสว่างข้างตัวรถแบบนี้ด้วยนะ เวลาเราเปิดประตูตอนกลางคืนอะไรเงี้ย มันก็จะมีไฟส่องสว่างข้างล่างนะคะ ยังได้ในส่วนของ blind spot นะคะ หรือว่าระบบตรวจจับจุดบอดด้านข้างนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของระบบตรวจจับขนาดออกจากช่องจอดด้วยนะคะสำหรับตัวแพ็กเกจเสริมนะคะ ด้านบนค่ะราวหลังคาสีดำแบบนี้นะคะสำหรับรุ่นสปอร์ต แล้วก็คันนี้เนี่ยหญิงมีติดตั้งกันสาดใช้ของศูนย์แท้เลยนะคะ ตรงรุ่นของเขาแล้วก็ติดตั้งฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้ด้วยนะคะ รอบคันเนี่ยเลือกใช้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บันหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มือจับของรุ่นสปอร์ตของเขาจะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ มี keyless ที่มือจับด้วย แล้วก็หญิงเพิ่มเป็นเบ้ากันรอยสีดำเงาให้แบบนี้นะคะ ตรงรุ่นเลย ไปมาชมด้านท้ายกันต่อนะคะ ท้ายรถนะ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี Signature นะคะ รุ่นสปอร์ตเนี่ยไฟท้ายของเขาจะติดเต็มดวงเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ด้านท้ายก็ทำการติดตั้งสเกิร์ตวิกเตอร์เช่นกันนะ สีดำเงา ตัวนี้ท่อเนี่ยจะเป็นท่อคู่นะคะ เลือกใช้เป็นท่อสี่เหลี่ยมนะ แบบนี้เลยนะ จะเป็นท่อหลอกนะ ในส่วนของท่อเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะ ว่าจะเอาท่อสี่เหลี่ยมคู่แบบนี้ หรือว่าจะเอาท่อทรงเลขแปดนะคะ ชอบแบบไหนก็คือแจ้งกันมาได้เลยนะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ด้วยนะคะ สี่จุดนะ โอเค ฝาท้ายรุ่นสปอร์ตจะเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ คันนี้ก็จะมีติดตั้งตัวถาดท้ายให้นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นด้านหลังแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เบาะแถวสามสามารถพับเรียบได้นะคะ จะเป็นพับแบบแบบนี้นะ อ่า ถ้าเป็นเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ย แถวสามเขาจะเป็นแบบ manual นะคะ แต่ว่ามันก็เอาลงง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แค่แบบนี้เลย เวลาเราจะเอาขึ้นมา เราก็แค่ดึงตรงเชือกตรงนี้นะคะของเขา แบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะแถวสองก็สามารถปรับพับเรียบได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็เวลาปิดฝาท้ายนะคะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ ฝาท้ายกดปุ่มปิดตรงนี้ หรือกดที่รีโมทก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค มาเดี๋ยวไปชมด้านหน้าคอนโซลของตัวสปอร์ตกันบ้างค่ะ ภายในนะคะ ของรุ่นสปอร์ตเนี่ยตัวเบาะของเขาเนี่ยของเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้เลยนะ ตรงพนักพิงของเขาก็จะมี ปั๊มลงไปเขียนคำว่าสปอร์ตแบบนี้นะคะ เบาะนี่คือสวยงามมากแล้วก็แบบตรงตามชื่อรุ่นเลยนะคะ เป็นสปอร์ตมากเลย ตัว เบาะคู่หน้าเนี่ยของเขาก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตรงชายบันไดนะหญิงก็จะมีติดตัว scuff plate เพิ่มเติมให้นะคะ เป็นของ Everest ของศูนย์ตรงรุ่นเลยนะคะ มามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้าง รุ่นพวงรุ่นนี้นะคะ ก็จะได้เป็น พวงมาลัยไฟฟ้านะคะเนี่ยอันนี้จะปรับได้ สี่ ทิศทางนะ ตัวพวงมาลัยก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัย แล้วก็รุ่นที่เราซื้อแพ็กเกจเสริมเนี่ยยังได้ส่วนของ Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Stop and Go แล้วก็ยังมีระบบควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางด้วยนะคะ อ่าหน้าจอหลังพวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ จะได้มาในขนาด แปด นิ้ว เป็นจอสีแบบนี้เลยนะคะ ภาพสวยแบบนี้เลย แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ มาจากโรงงานเลยมีทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้เป็นแผงควบคุมไฟหน้าทั้งหมดเลยนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้นะคะ แล้วก็ ตัวแพ็กเกจเสริมเนี่ยยังมีระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็สามารถตั้งออโต้ได้ค่ะ มากระจกมองหลังกันต่อเลยค่ะ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้านข้างกระจกด้วยนะคะ นี่นะ ยู เอส บี ตรงนี้ อึ๊บ อ่า นี่นะคะ ก็เวลาเราเดินกล้องบันทึกหน้านะ เราก็ติดกล้องปุ๊บ เสียบ ยู เอส บี ตรงนี้ได้เลยนะคะ กล้องก็ทำงานได้เลย อ่า จอตรงกลางกันบ้างนะคะ รุ่นสปอร์ตที่เราซื้อแพ็กเกจเสริมเนี่ย อัปเกรดจอให้ด้วยนะคะ จากเดิม สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะคะ มีเชื่อม Ford Pass ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสั่งการด้วยเสียง มีโทรออกฉุกเฉินได้ด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์ตรงนี้นะคะ ก็จะ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ ด้านล่างเนี่ย ตรงนี้จะเป็นช่อง วางโทรศัพท์แบบไร้สายได้นะ อันนี้วางโทรศัพท์ก็ชาร์จให้เลย แล้วก็จะมีช่องตัวเสียบ ยู เอส บี ให้ใช้ด้วยนะคะ ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ ตัวนี้ก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ โหมดเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นตัว Euro ไฟว์ นะ เขาก็จะมีตัวปุ่มตัว Auto Start Stop เพิ่มเข้ามาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็เทคโนโลยีตัวแพ็กเกจเสริมนะคะ ก็ยังมีระบบช่วยการหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะ มีระบบป้องกันการชนเมื่อถอยหลัง แล้วก็ยังมีระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง มีช่วยควบคุมรถหลังจากการชนด้วยนะคะ ออปชันของเขานะคะ ระบบความปลอดภัยรุ่นนี้นะถุงลมนิรภัยมีถึง เจ็ด จุดเลยทีเดียวนะคะ มี เอ บี เอส อี บี ดี อี เอส พี ระบบป้องกันการลื่นไถลแล้วก็ยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำอีกนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้ระบบแบบจุกๆมากและราคาดีมากนะคะ เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ตอนนี้อย่างที่หญิงแจ้งไปตอน ต้นคลิปนะคะทำโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดแถมฟรีชุดแต่งวิกเตอร์แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจโทรหาหญิงด่วนเลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์หญิง ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด เก้า ห้า เก้า หก เก้า นะคะ จะโทรมาหรือ add ไลน์ก็ได้นะคะ เบอร์นี้ วันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ